สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วเนาะ เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นเนื้อหาในเรื่องใหม่นะคะ เด็กๆจะต้องไปอ่านหนังสือเรียนภาษาพาทีเรื่องสารพิษในชีวิตประจำวันให้จบก่อนนะคะ ใครที่อ่านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำไปพร้อมๆกันเลย ใครที่ยังไม่ได้อ่านกลับไปอ่านก่อนนะคะ เด็กๆ เพื่อความเข้าใจแล้วก็ทำแบบฝึกหัดได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะคะอ่ะใครที่อ่านแล้วเรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ถ้านักเรียนไปพบแม่ค้าขายส้มตำที่มีลักษณะนิสัยเหมือนแม่ค้าส้มตำในเรื่องสารพิษในชีวิตประจำวัน นักเรียนจะซื้อส้มตำหรือไม่เพราะเหตุใด นักเรียนจะซื้อไหมแม่ค้าที่อยู่ในเรื่อง ครูตอบว่าไม่นะคะ ไม่ซื้อเพราะพูดจาไม่สุภาพแล้วก็กลัวท้องเสียด้วยนะคะ ข้อที่สองค่ะ ถ้าหากนักเรียนต้องการทำส้มตำรับประทานเอง นักเรียนคิดว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง แล้วเขียนลงในรูปมะละกอนะคะอ่ะ ตำส้มตำอันดับแรกก็ต้องมะละกอใช่ไหม พริก มะเขือเทศ ถั่วฝักยาว น้ำปลา กระเทียม แล้วก็มะนาว จริงๆมีมากกว่านี้นะคะ อันนี้ก็ส่วนประกอบหลักๆนะคะ ต่อไปในข้อที่สามค่ะ แม่เตือนผักบุ้งกับเบี้ยอย่างไรในเรื่องการซื้ออาหาร ก็บอกว่าเวลาจะเลือกซื้ออาหารนะคะ ให้เลือกซื้อกับแม่ค้าที่สะอาด แล้วก็ควรดูสินค้าหลายๆร้านก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนั่นเอง เพราะว่าบางร้านอาจจะของสดกว่า ใหม่กว่า แล้วก็ถูกกว่าอะไรเงี้ย เราก็ต้องดูหลายๆร้านก่อนเนาะ ข้อที่สี่นะคะ ถ้านักเรียนจำเป็นต้องฉีดยาฆ่าแมลง นักเรียนจะมีวิธีป้องกันตนเองให้ปลอดภัยได้อย่างไรนะคะก็เด็กๆสามารถป้องกันตัวเองโดยการสวมใส่เสื้อผ้าที่มิดชิดนะคะ เสื้อแขนยาวกางเกงแขนยาวนะคะ มีผ้าปิดจมูก แล้วก็เวลาเราจะฉีดยาฆ่าแมลงควรฉีดในช่วงเช้านะคะ หลังจากฉีดยาเสร็จจะต้องรีบอาบน้ำทันทีนะคะ ในตอนบ่ายควรเปิดหน้าต่างเพื่อให้อากาศถ่ายเทด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ นักเรียนมีวิธีการล้างผักอย่างไร เพื่อลดปริมาณสารพิษ เล่ามาแค่หนึ่งวิธีนะคะ อ่า ถ้าเป็นคุณครูคุณครูก็เป็นวิธีการ ล้างผักนะคะ ที่เราจะรับประทานสดก็คือล้างให้สะอาดโดยใช้น้ำที่ไหลผ่านนะคะ แล้วก็นำไปแช่ด่างทับทิม สิบ นาทีนั่นเองเพื่อล้างสารพิษนะคะ ข้อที่หกค่ะ สาเหตุของอาหารเป็นพิษคืออะไรและมีอาการอย่างไร สาเหตุก็คือการรับประทานอาหารที่ไม่สะอาดนะคะ คำว่าที่มีไม้เอกด้วยนะคะ หรือมีสารพิษตกค้างนั่นเอง อาการก็จะมีอาการคลื่นไส้ คำว่าคลื่นมีไม้เอกด้วยนะคะ มีอาการอาเจียน ปวดท้อง ท้องเสีย ท้องร่วงนั่นเอง ข้อที่เจ็ด พืชอะไรบ้างที่สามารถนำมาเป็นยากันยุงได้นะคะ หลักๆที่เรารู้จักกันเลยนั่นคือตะไคร้หอมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเปลือกส้มที่เรากินกันเสร็จเนี่ย เด็กๆนำไปตากแห้งนะคะ แล้วก็สามารถนำมาเป็นยาไล่ยุงได้ ต่อไปข้อที่แปดค่ะ ถ้านักเรียนต้องปรุงอาหารทานเอง นักเรียนจะใช้ผงชูรสหรือไม่ เพราะเหตุใดนะคะ อ่า ถ้าเป็นคุณครูคุณครูไม่ใช้ เพราะว่าผงชูรสไม่มีคุณค่าทางโภชนาการนะคะ แล้วก็อาจทำให้เกิดโทษต่อร่างกายของเราได้นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่เก้านะคะ นักเรียนคิดว่าสีธรรมชาติที่ใช้ผสมอาหารหรือทำขนมหวาน มีสีอะไรบ้างและสีนั้นได้จากพืชชนิดใดนะคะ อ่า ที่ครูยกตัวอย่างมาก็จะมีสีม่วงเนาะที่เรารู้จักกันดีว่าได้มาจากดอกอัญชันนะคะ สีแดงได้จากดอกกนิกา สีเหลืองได้จากฟักทอง แล้วก็สีเขียวได้จากใบเตยนั่นเองค่ะ ใบเตยก็จะหอมมากๆเลยนะคะ ข้อที่สิบค่ะ นักเรียนเสนอแนะให้นักเรียนเสนอแนะวิธีแก้ไขหรือลดสารพิษในชีวิตประจำวันตามความคิดของนักเรียน โดยเลือกวิธีที่ยังไม่ได้กล่าวถึงในบทเรียนนะคะ ก็จะมีถ้าเป็นครูนะคะ จะไม่ดื่มน้ำอัดลมค่ะ ปรุงอาหารโดยไม่ใส่ผงชูรส แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากธรรมชาติ เช่น แชมพูดอกอัญชันนะคะ เป็นต้น ข้อที่สิบเอ็ดค่ะ อ่านเรื่องสารพิษในชีวิตประจำวันแล้ว นักเรียนคิดว่านอกจากผงชูรส ยาฆ่าแมลง และสีผสมอาหารแล้ว ยังมีอะไรที่ไม่ได้กล่าวถึงเป็นอันตรายอีกบ้างนะคะ อ่ะ ก็จะเช่น ฟอร์มาลีนค่ะ ฟอร์มาลีนนี่ช่วยให้อาหารสด ฟอร์มาลีนเขาใช้ทำอะไรคะ ใช้ฉีดศพนั่นเองนะคะ นักเรียน ส่วนมากก็จะมีในพวกอาหารทะเลนะคะ สารประหลอดค่ะ เขามักจะใช้สำหรับเครื่องสำอางนะคะ ซึ่งการที่เราใช้เครื่องสำอางที่มีประหลอดมากเกินไปจะทำให้ผิวเราแพ้แล้วก็หน้าเราพังได้นั่นเอง ดินประสิวค่ะ ก็จะทำให้เนื้อโดยเฉพาะลูกชิ้นนะคะ เด้งกรอบนั่นเองนะคะ กินเยอะก็เกิดอันตรายนะคะ อ่า เด็กๆรู้จักอะไรอีกก็เขียนเพิ่มเติมนะคะ ได้เยอะๆเลย อ่า โอเคนะคะ วันนี้ให้เด็กทำแค่สามหน้าเนาะ ทำหน้าหนึ่งร้อยสิบแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบก็พอนะคะ ทำให้เรียบร้อยโดยเขียนด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายในอัลบั้มของตัวเองนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ